ตอนนี้ที่จีนฮิตฮิตเหมือนกันฮะ แชร์ภาพผู้ชายคนนี้ขอดูหน่อยฮะ
ไหนดูซิ
นี่ดูดีๆ
เฮ้ย
อุ้ย
นี่นี่เป็นอะไรรู้ไหมฮะ
ละครเหรอ ซีรีส์เหรอ
no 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 no
เอากระเป๋ารถเมล์
no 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 กระเป๋ารถเมล์หล่อสาย สามศูนย์หก
เดี๋ยวนะทำงานกระเป๋ารถเมล์จริงๆเหรอพี่หรือว่า
จริงปะเนี่ย
อ่า
เขาเป็นดาราหรืออะไรไม่ใช่
ใช่ ที่เมืองซีอาน สามศูนย์หก ภาษาจีนเนี่ยนะฮะพูดว่า สามร้อยหก หรือ สามศูนย์หก พูดว่า สั้นเหลียนเลี่ยว
ซันเหลืองเรื่อง
เออสายสั้นเหลียนเลี่ยว
ซาหลินเลียว
เออ
อ่าชื่อว่านายเจ้าห้าวหนานนะฮะเจ้าห้าวหนานอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
โอ้
โห
เอ
หหล่ออ่ะ
อ
นี่หล่อเลยนะเนี่ย
หล่อมาก
เนี่ยดังเป็นพลุแตกกลายเป็นเน็ตไอดอลเลยแล้วครับ เมื่อเพื่อนเนี่ยได้โพสต์ภาพของเขาในเว็บไซต์เหวยป่อนะครับ
ครับ
หรือว่า Twitter เนี่ยนะฮะและทำให้สังคมโซเชียลจีนเนี่ยพากันแชร์ภาพของเขา
นี่หล่อไปอ่ะ
อ่า
ยกย่องว่าเขาหน้าตาหล่อเหมือนใครแดเนียลวูเนี่ยเปรียบ
เดี๋ยว
ในขอดูหน้า
เทียบดู
ดู
เดี๋ยวดูเฮ้ยคล้าย
นี่ นี่เหมือนไหม
ลูกครึ่งอเมริกาเนี่ย
เหมือนไหม
คล้ายนะ แต่เขากิฟแอบชอบว่าเขาหล่อกว่า
เออ
ไม่รู้อะกิฟว่าคนนี้หล่อกว่า
นะ ก็ตอนนี้กำลังโสดแล้วกำลังหาแฟนอยู่กิฟสมัครได้
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เออเอาไงบี้บี้เป็นไงบี้ drop เลยไหมเจอคนนี้เข้าไป
เบาหน่อยเบาหน่อย ก็ยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเขา
drop นิดนึงนะ
คนที่หล่อกว่าบี้นะเอาตรงนะ
เท่าไหร่เลยแต่ว่ามีคนหนึ่งที่หล่อไม่แพ้กัน
คือ
ช่วงนี้แบบคนหน้าตาดีกับกำลังอินเทรนด์มากเลย
นี่รายการอะไรเนี่ยรายการคนหน้าตาดีอยู่เนี่ยเช้านี้
นี่ผู้ชายคนนี้ทายซิว่าเขาเป็นใครเขาทำอาชีพอะไร
โอ้วันนี้เอาใจสาวๆพี่
อ่า
รู้ไหม
เต้าหวยไง
ใช่เขาเป็นลูกชายคนขายเต้าฮวยค่ะ
เต้าหวย
ที่ไต้หวัน คือตอนนี้คนนี้นี่ก็แบบกำลังดังมากฮิตมาก เพราะว่าเขามาช่วยพ่อขายของบอกเลยว่าคนต่อคิวซื้อยาวอยู่ดูสิถ้าเธอจะต้องถอดเสื้อและบิดขนาดนี้แล้วก็
รู้สึกว่า รู้สึกว่าที่ผ่านมานี่
ฉันยอม
วันที่ผ่านมาไทยรัฐออนไลน์ก็แชร์ภาพนี้เนาะ
ครับผม
คนนี้ดังจริงๆ
อืม
คุณ
ตกตกลงยังไงคือเขาขายเต้าฮวย
จริง
ครับ
คือเขาเป็นลูกชายคนขายเต้าฮวย
อ่า
แบบคือคนนี้คือมีแฟนคลับด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บ
เพราะว่าเขาหล่อล่ำรูปร่างดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
body ดี
เท่าที่อ่านรู้สึกว่าจะมีคนคนไทยบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นนายแบบไม่ใช่ลูกชายคนขายเต้าฮวยนะแล้วก็เคยมารับงานที่ไทยด้วยนี่ป่ะ
ใช่คนเดียวกัน
อ้าว
เอ้า
ใช่คนเดียวกันแต่ว่าเว็บไซต์จีนยืนยันว่า เคยได้ยินคนในร้านพูดว่ากลับมาแล้วเหรอดีดีดีจะได้ช่วยงานคือแบบหล่อแล้วยังกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่า
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือมีไปรับ จ็อบบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นลูกชายคนขายเต้าฮวยไงเออกลับมา
ก็คือมาช่วยคุณพ่อนั่นแหละใช่ไหมฮะ
อ่า
ช่วยพ่อ
อยู่ที่นู้นขายเต้าฮวยอยู่นี่ขายอะไรขาย
แม่
ใช่
น้ำ
ขายไม่ขายขายอย่างอื่น
ไม่หมายถึงว่าเขามาขายอะไรอ่ะที่เนี่ย
เฮ้
เขามันก็มาขายรูปร่างเขาไงเป็นใน
อ๋อโชว์ตัว
แต่อยากให้มาเปิดที่ไทยนะแถวเยาวราชอะไรเงี้ยเจ๊จะ
แบบ โอ๊ย
ทำไม
เหมาเละเลยบอกเลยหุ่นแซ่บมาก
เออเจ๊ก็เหมาเละเลยอู้ดูแซ่บมากเลยเชิญคนนี้มาสิ
หุ่นน่ากินมาก
อ่า
เออ พูดถึง
แม่วันนี้รายการเรามีแต่คนหล่อๆนะ
ไม่ ไม่ไม่กินเต้าฮวยกินกินคนขายเต้าฮวย
พูดถึงหล่อใสสวยทำยังไง
หุ่นแซ่บจริงๆนะครับ
น่าจะอิ่มกว่า
อ่ะ
เอ้าจบแล้วเอ้าคลิปจบแล้วทำไม
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็วอ่ะ
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย